สวัสดีครับ วันนี้เราก็มีความเชื่อดีๆ มามอบให้ทุกท่านได้รับชมกันนะครับ แม่นเหมือนตาเห็น เปิดคำทำนาย 2,500 ปีของพระพุทธเจ้าที่เกิดขึ้นแล้วในไทย ศาสนานั้นนะครับ ถือเป็นสิ่งที่ยึดเหนี่ยวหัวใจคนไทยตลอดมา มีอยู่ครั้งหนึ่งนะครับ พระเจ้าประเสนทิโกศล ผู้ครองกรุงสาวัตถี ได้เสด็จเข้าสู่นิทรารมในราตรีกาล ครั้นล่วงปัจฉิมยามใกล้รุ่ง ได้ทอดพระเนตรเห็นพระสุบินนิมิตอันใหญ่หลวงถึง 16 ประการ อันเป็นพระสุบินที่แปลกประหลาด จึงทรงตกพระทัยตื่นบรรทม และครั้นรุ่งเช้าก็ได้ให้พวกพราหมณ์ปุโรหิตประจำราชสำนักทำนาย พวกพราหมณ์ปุโรหิตก็พากันทำนายว่าเป็นพระสุบินที่ร้าย และว่าพระองค์จะต้องประสบภัยอันตราย3ประการ ไม่เสียราชทรัพย์ก็จะมีโรคภัยไข้เจ็บเบียดเบียน หรือไม่ก็ต้องสวรรคตอย่างใดอย่างหนึ่ง และแนะนำให้พระองค์ทำพิธีบูชายัญสัตว์เพื่อสะเดาะเคราะห์ เมื่อพระนางมัลลิกาพระมเหสีทราบเรื่องเข้า จึงทูลให้ไปขอคำแนะนำจากพระพุทธเจ้า ซึ่งพระพุทธองค์ก็ได้ทรงทำนายว่าเหตุร้ายนั้นจะมีแน่นอน เพียงแต่ไม่ใช่เกิดแก่พระเจ้าประเสนทิโกศล หรือแว่นแคว้นของพระองค์ แต่เหตุร้ายเหล่านี้จะเกิดแก่สัตว์โลกทั่วๆไป และแก่พระศาสนาของพระพุทธองค์ในภายภาคหน้า เมื่อล่วงเลยพุทธกาลไปแล้ว 2,500 ปี เมื่อศาสนาเสื่อมลง กล่าวกันว่า อายุพระพุทธศาสนาของพระสมณโคดม ยืนยาวเพียง 5,000 ปี หลังจากนั้นต้องรอยุคของพระศรีอริยเมตไตร พระพุทธเจ้าองค์ต่อไปเสด็จมาโปรดสัตว์ ความฝันของพระเจ้าประเสนทิโกศล และคำทำนายของพระพุทธเจ้าทั้ง 16 ประการมีดังต่อไปนี้นะครับ ประการที่ 1 ทรงฝันว่า มีโคตัวผู้สีเหมือนดอกอัญชัน4ตัว ต่างคิดจะชนกัน ก็พากันวิ่งออกมาสู่ท้องพระลานหลวงจาก4ทิศ ฝูงชนต่างรอดู โคทั้ง4ก็ส่งเสียงคำรามลั่น แต่แล้วต่างก็ถอยออกไปไม่ชนกัน พระพุทธเจ้าได้ทรงทำนายว่า ในอนาคตในชั่วศาสนาของพระองค์ เมื่อโลกหมุนไปถึงจุดที่เสื่อมลง มนุษย์ไม่ตั้งอยู่ในศีลในธรรม ฝนฟ้าจากแล้ง ทุพพิกภัยจากเกิดขึ้น คล้ายเมฆตั้งเขาจะมีฝน มีเสียงคำรามกระหึ่ม แต่แล้วก็ไม่ตกกลับเลยหายไป เหมือนโคตั้งท่าจะชนกัน แต่ก็ไม่ชนกันฉะนั้น ประการที่2ทรงฝันว่าต้นไม้เล็กๆและกอไผ่ที่โตเพียงคืบบ้างศอกบ้างก็ออกดอกออกผลแล้ว พระพุทธองค์ทรงทำนายว่า ต่อไปเมื่อโลกเสื่อม มนุษย์แม้จะมีอายุเยาว์ มีวัยยังไม่สมบูรณ์ ก็จะมีราคะกล้า และสมสู่กันตั้งแต่อายุยังน้อย และจะมีลูกแต่เด็กๆเหมือนต้นไม้เล็กๆแต่ก็มีผลแล้ว ประการที่3ทรงฝันว่า ทรงเห็นแม่โคตัวใหญ่ๆ พากันดื่มนมของฝูงลูกโคที่เพิ่งเกิด ทรงทำนายว่า ต่อไปในอนาคตการเคารพนบนอบผู้ใหญ่เช่นพ่อแม่ครูบาอาจารย์จะเสื่อมถอยคนเฒ่าคนแก่พ่อแม่ เมื่อหมดที่พึ่งหาเลี้ยงตนไม่ได้ก็ต้องง้อต้องประจบเด็กๆดังที่แม่โคต้องกินนมลูกโคฉะนั้น ประการที่4ทรงฝันว่า ผู้คนไม่ใช้วัวตัวใหญ่ที่สมบูรณ์แข็งแรงเทียมแอกลากเกวียน กลับไปใช้โครุ่นๆที่ยังปราศจากกำลังมาลากเมื่อมันลากเกวียนให้แล่นไม่ได้มันก็สลัดแอกนั้นเสีย ทรงทำนายว่าในภายภาคหน้าเมื่อผู้มีอำนาจไม่ตั้งอยู่ในธรรมแทนที่จะยกย่องและมอบหมายหน้าที่ให้กับผู้มีสติปัญญาความรู้กลับไปมอบยศศักดิ์ให้กับคนหนุ่มที่อ่อนหัดด้อยประสบการณ์ทำให้ปฏิบัติหน้าที่ได้ไม่ดี กิจการต่างๆก็ไม่สำเร็จ ก็เหมือนใช้โครุ่นมาเทียมแอกเกวียนก็แล่นไม่ได้ฉันใดก็ฉันนั้น ประการที่5ทรงฝันว่าเห็นม้าตัวหนึ่งมีปากสองข้าง ฝูงชนก็เอาหญ้าไปป้อนที่ปากทั้งสองข้างมันก็กินทั้งสองข้าง ทรงทำนายว่าในอนาคตเมื่อผู้บริหารหรือผู้มีอำนาจไม่ดำรงอยู่ในธรรม ตั้งคนพาลหรือคนไม่มีศีลธรรมไว้ในตำแหน่งอันมีผลต่อผู้อื่น คนเหล่านั้นก็จะไม่นึกถึงบาปบุญคุณโทษ แต่จะตัดสินคดีต่างๆตามแต่ใจชอบ โดยเอาสินบนจากทั้งสองฝ่ายเป็นประมาณ ดังม้าที่กินหญ้าทั้งสองปาก ประการที่6ทรงฝันว่าฝูงชนเอาถาดทองราคาแพงไปให้หมาจิ้งจอกแก่ตัวหนึ่ง พร้อมเชื้อเชิญให้หมาจิ้งจอกตัวนั้นถ่ายปัสสาวะใส่ถาดทองนั้น ทรงทำนายว่าต่อไปคนดีมีสกุลทั้งหลายจะสิ้นอำนาจวาสนาคนตระกูลต่ำหรือคนพาลจะได้เป็นใหญ่เป็นโตคนมีตระกูลจะต้องยกลูกสาวให้แก่ผู้ไร้ตระกูลเหล่านั้นเหมือนเอาถาดทองไปให้หมาปัสสาวะรด ประการที่7ทรงฝันว่ามีชายคนหนึ่งนั่งฟันเชือกแล้วหย่อนไปในที่ใกล้เท้าแม่หมาจิ้งจอกโซตัวหนึ่งนอนอยู่ใต้ต่างที่บุรุษนั้นนั่งอยู่ และก็กัดกินเชือกนั้นโดยที่เขาไม่รู้ตัว ทรงทำนายว่าในการข้างหน้าผู้หญิงจะเลาะแหละโลเลลุ่มหลงในสุราเอาแต่แต่งตัวเที่ยวเตร่ประพฤติทุศีลแล้วก็จะเอาทรัพย์สินที่สามีหามาได้ด้วยความยากลำบากไปใช้หรือให้ชายชู้ เหมือนนางหมาโซที่นอนใต้ตัง คอยกัดกินเชือกที่เขาฟัน และหย่อนลงไว้ใกล้เท้า ประการที่ 8 ทรงฝันว่า มีตุ่มน้ำเต็มเปี่ยมตุ่มหนึ่งวางอยู่ตรงประตูวัง แวดล้อมไปด้วยตุ่มว่างๆเป็นอันมาก แต่คนก็ยังตักน้ำไปใส่ตุ่มที่เต็มอยู่จนล้นแล้วล้นอีกโดยไม่เหลียวแลจะตักใส่ตุ่มที่ว่างๆนั้นเลย ทรงทำนายว่าในอนาคตเมื่อศาสนาเสื่อม คนเป็นใหญ่หรือมีอำนาจจะเบียดเบียนหรือเอาเปรียบผู้ด้อยกว่าคนที่รวยอยู่แล้วก็จะมีคนจนหารายได้ไปส่งเสริมให้รวยยิ่งขึ้นดังฝูงชนที่ต้องตักน้ำใส่ตุ่มใหญ่ที่เต็มอยู่แล้วจนล้นส่วนตุ่มที่ว่างอยู่กลับไม่ไปใส่น้ำ ประการที่ 9 ทรงฝันว่าเห็นสระแห่งหนึ่งมีบัวนานาชนิดขึ้นอยู่เต็มและมีท่าขึ้นลงโดยรอบสัตว์ต่างๆก็พากันดื่มน้ำในสระแต่แทนที่น้ำบริเวณที่สัตว์เหยียบย่ำจะขุ่นกลับใสสะอาดส่วนน้ำที่อยู่กลางสระที่สัตว์ไม่ได้ไปดื่มหรือเหยียบย่ำแทนที่จะใสกลับขุ่นข้น ทรงทำนายว่าต่อไปเมื่อคนมีอำนาจไม่ตั้งอยู่ในธรรมขาดเมตตาคอยใช้อำนาจรีดนาทาเร้นหรือกินสินบนชาวบ้านชาวเมืองก็จะหนีไปอยู่ตามชายแดนหรือที่อื่นๆทำให้ที่นั้นๆที่คนพากันไปอยู่มีความมั่นคงเป็นปึกแผ่นเหมือนน้ำรอบๆสระที่ใสส่วนเมืองหลวงกลับว่างเปล่าเหมือนกลางสระที่ขุ่น ประการที่ 10 ทรงฝันว่าเห็นข้าวที่คนหุงในหม้อใบเดียวกันสุกไม่เท่ากัน โดยแบ่งออกเป็น3ส่วนคือข้าวแฉะข้าวดิบและข้าวสุกดีทรงทำนายว่าในอนาคตเมื่อคนทั้งหลายไม่อยู่ในศีลในธรรมกันมากขึ้น ก็จะทำให้ฝนฟ้าไม่ตกต้องตามฤดูกาลหรือตกไม่ทั่วถึง ทำให้การเพาะปลูกบางแห่งได้ผล บางแห่งก็ไม่ได้ผล เช่นเดียวกับข้าวที่มีสุกบ้างดิบบ้างและแฉะบ้าง ประการที่ 11 ทรงฝันว่าคนนำแก่นจันทร์ที่มีราคาแพงไปแลกกับเปียงเน่า อ่านว่าเปียงมี3ความหมาย คือ 1. น้ำส้มผสมน้ำแล้วเจียวให้แตกมัน 2. น้ำมันจากไขข้อวัวและ 3. เถาวัลย์เปรียง แต่ในที่นี้น่าจะหมายถึงเถาวัลย์เปรียง เทียบกับแก่นจันทร์ที่เป็นไม้เหมือนกันมากกว่า 2 ความหมายแรกทรงทำนายว่าการผายหน้าพระภิกษุอลัชชีเห็นแก่ได้ทั้งหลายแทนที่จะนำธรรมะที่พระพุทธองค์สอนไปสอนสั่งให้คนหลุดพ้นจากความทุกข์และละความโลภ กลับไปใช้เป็นเครื่องมือทำมาหากิน หาปัจจัยเพื่อบริจาคเข้าตัวเองเหมือนเอาแก่นจันทร์ธรรมะคำสอนที่ดีไปแลกกับเถาวัลย์เน่าลาภอามิสที่ได้มาซึ่งไม่จีรังและไม่ช่วยให้พ้นทุกข์จริงๆได้ ประการที่ 12 ทรงฝันว่าเห็นกะโหลกน้ำเต้าจมน้ำได้ ทรงทำนายว่าต่อไปคำพูดของคนที่ไม่ควรจะได้รับความเชื่อถือ กลับจะได้รับความเชื่อถือ โดยเปรียบถ้อยคำของคนที่ไม่น่าเชื่อว่ามีน้ำหนักเบาเหมือนกับผลของน้ำเต้า ซึ่งปกติจะลอยน้ำ แต่เมื่อคนเชื่อว่าคำพูดเหล่านั้นมีน้ำหนักหรือหนักแน่น จึงเปรียบคำพูดนั้นว่ามีน้ำหนักราวกับน้ำเต้าที่จมน้ำได้ ประการที่ 13 ทรงฝันว่าศิลาแท่งทึบขนาดเรือนลอยน้ำได้เหมือนเรือ ทรงทำนายว่าถ้อยคำของคนที่ควรได้รับการเชื่อถือ ซึ่งหนักแน่นมีน้ำหนักเปรียบประดุจแท่งศิลา กลับไม่ได้รับความเชื่อถือ หรือกลายเป็นถ้อยคำที่ไม่มีน้ำหนักเหมือนเรือที่ลอยได้ ข้อนี้ตรงกันข้ามกับข้อที่แล้ว คือคนหันไปเชื่อคำพูดคนที่ไม่ควรเชื่อ เหมือนสิ่งที่ควรลอยกลับจม สิ่งที่ควรจมกลับลอย ประการที่ 14 ทรงฝันว่า ทรงเห็นฝูงเขียดตัวเล็กๆ วิ่งไล่กวดงูเห่าตัวใหญ่ และกัดเนื้องูเห่าขาดเหมือนกัดก้านบัว แล้วกลืนกินเข้าไป ทรงทำนายว่าเมื่อมนุษย์ปล่อยตัวปล่อยใจตามกิเลสราคะ สามีจะตกอยู่ในอำนาจของเมียเด็ก และจะถูกดุด่าว่ากล่าว เช่นเดียวกับคนรับใช้ เหมือนเขียดตัวเล็กๆ แต่กลับกินงูได้ ประการที่ 15 ทรงฝันว่า ฝูงพญาหงส์ทองที่มีขนเป็นทอง ถูกแวดล้อมด้วยกา ทรงทำนายว่าในอนาคตผู้มีตระกูลต้องเที่ยวไปประจบและสวามิภักดิ์ต่อผู้ไม่มีตระกูล เหมือนหงส์ทองแวดล้อมด้วยกา ประการที่ 16 ทรงฝันว่า ฝูงแกะพากันไล่กวดฝูงเสือเหลือง และกัดกินทำให้เสืออื่นๆสะดุ้งกลัวจนต้องหนีไปแอบซ่อนตัวจากฝูงแกะ ทรงทำนายว่าต่อไปในภายภาคหน้า คนชั่วหรือคนที่ไม่ดีจะเรืองอำนาจและใช้อำนาจไม่เป็นธรรมทำให้คนดีถูกทำร้าย และไม่ได้รับความเป็นธรรม ต้องหลบหนีซ่อนตัวจากภัยร้ายเหล่านี้ เหมือนเสือซ่อนตัวจากแกะ นับว่าเป็นเรื่องราวที่น่าเหลือเชื่อเลยจริงๆนะครับ คุณคิดว่ามันเกิดขึ้นจริงในประเทศไทยของเราไหม คำทำนายเหล่านี้สะท้อนให้เห็นถึงสังคมไทยในปัจจุบันของเราได้อย่างชัดเจนเลยทีเดียวละครับ สุดท้ายนี้นะครับ ก็ต้องขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากเว็บไซต์ liker.com หลังจากที่ทุกคนได้ดูคลิปนี้จนจบแล้ว ทุกคนมีความคิดเห็นอย่างไร อย่าลืมแสดงความคิดเห็นกันได้ที่ใต้คลิปนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ และที่สำคัญ อย่าลืมกดติดตามให้ผมด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ